ฝนที่เริ่มตกลงมาอย่างต่อเนื่องทำให้ใครหลายๆคนเริ่มกังวลถึงเหตุการณ์น้ำท่วมใหญ่เมื่อปีที่ผ่านมาและมักตั้งคำถามอยู่เสมอว่าปีนี้น้ำจะท่วมซ้ำอีกหรือไม่จนนำไปสู่การหาแนวทางรับมือ อย่างน้องๆนักศึกษาคณะวิศวกรรมศาสตร์สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังที่ผุดไอเดียเครื่องเตือนภัยน้ำท่วมผ่านระบบมือถือสามารถที่จะติดตั้งได้ง่ายซึ่งหากน้ำท่วมถึงระดับที่ตั้งไว้จะส่งสัญญาณและข้อความเข้าโทรศัพท์มือถือทันที
การทำงานก็คือ เราก็จะมีเปิดสวิตช์ไว้ใช่ไหมฮะแล้วก็ลากสาย ลงไป ตามระดับของที่เราต้องการไว้เลย ก็คือจะเป็นระดับไหนก็ได้ แล้วเราจะถ้าน้ำขึ้นมาถึงอ่ะปุ๊บ ตัวนี้มันจะครบวงจรก็คือน้ำจะเป็นสื่อนำไฟฟ้า แล้วมันจะครบวงจร สัญญาณก็จะดัง เช่นเดียวกันก็คือตัวนี้ใช้ใช้หลักการเดียวกัน ก็คือ แต่ตัวนี้จะเป็นเครื่องส่งสัญญาณเข้ามือถือของเรา
อีกหนึ่งนวัตกรรมที่มีความน่าสนใจและได้มีการจดสิทธิบัตรไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วคือข้าวสวยกระป๋องยังชีพของคณะอุตสาหกรรมการเกษตรที่สามารถรับประทานได้ทันทีและไม่จำเป็นต้องเก็บหรือแช่ไว้ในตู้เย็นที่สำคัญมีสีกลิ่นรสที่ใกล้เคียงกับข้าวสวยที่หุงสุกด้วยวิธีปกติและยังเก็บรักษาได้นานหกเดือนถึงหนึ่งปีหากเกิดภาวะวิกฤต
ข้าวอะค่ะที่เราเอาไปบริจาคเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นข้าวกล่องหรือว่าข้าวที่พร้อมที่จะรับประทานได้เลย แต่บางคนเนี่ยค่ะเขาก็คือเอาไปแล้วคือเขายังไม่ได้ทาน ข้าวในส่วนนั้นเนี่ยก็อาจจะเสียไป เราก็เลยนำงานวิจัยในส่วนนี้ค่ะมาประยุกต์ใช้ให้ตรงกับสถานการณ์ในปัจจุบันก็คือทำเป็นข้าวสวยบรรจุกระป๋อง ซึ่งข้าวสวยบรรจุกระป๋องของเราเนี่ยค่ะสามารถเก็บรักษาไว้ได้นานถึงหกเดือนถึงหนึ่งปีค่ะ ก็คือถ้าเราพร้อมที่จะรับประทานเมื่อไหร่เนี่ยเราก็สามารถเปิดกระป๋องแล้วก็สามารถรับประทานได้เลยค่ะ
นอกจากนี้ยังมีเครื่องตรวจวัดกระแสไฟรั่วเครื่องผลิตน้ำโอโซนซึ่งทั้งหมดนี้ล้วนแต่ได้ผ่านการใช้งานจริงและช่วยเหลือชาวบ้านชุมชนในเขตลาดกระบังมาแล้วจนอาจเรียกได้ว่าเป็นลาดกระบังโมเดลที่นำมาสู่การจัดงานนวัตกรรมเตรียมตัวอย่างไรสู้ภัยน้ำท่วม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่จัดโดยการเคหะแห่งชาติร่วมกับคณะวิศวกรรมศาสตร์สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังหวังนำเสนอมุมมองแนวคิดประสบการณ์ต่างๆให้กับชุมชนอื่นๆได้เกิดการตื่นตัวและนำไปปรับใช้
สิ่งที่อยากจะฝากไปยังภาครัฐนะครับ ก็คือเรื่องของระดับที่เป็นระดับอ้างอิง ระดับน้ำทะเลเฉลี่ยปานกลาง หรือที่เราเรียกว่ารทก อันนี้มีความจำเป็นอย่างยิ่ง ถ้าภาครัฐสามารถที่จะวางแนวนะครับหาแนวที่เป็นระดับน้ำรทกให้ไว้ในจุดที่สำคัญสำคัญในส่วนราชการก็ได้นะครับ แต่ละจุดเนี่ยมีระดับน้ำรทกอ้างอิงไว้ แล้วภาคประชาชนก็จะดึงระดับจากระดับรทกเข้าไปยังพื้นที่ของบ้านของเขา เมื่อประชาชนทราบว่าพื้นที่ของเขาเองนะครับมีระดับน้ำความสูงเท่าไหร่เนี่ยเขาจะรู้ได้แล้วว่าโอกาสที่น้ำจะท่วมในพื้นที่ของเขาเนี่ยมันสูงได้เท่าไหร่แน่ๆ
ของประเทศเนี่ยยังต่ำกว่าระดับน้ำทะเลนะคะ แล้วก็ถ้าไทยไป
รองคณบดีคณะวิศวกรรมศาสตร์เล่าให้ฟังถึงคำว่าลาดกระบังโมเดลว่าเริ่มต้นมาจากชาวบ้านในพื้นที่และการรวมตัวของนักศึกษาผู้มีจิตอาสาได้ร่วมกันตั้งเครือข่ายเพื่อเฝ้าระวังอยู่ตลอดเวลาที่สำคัญเรื่องของข้อมูลที่สามารถอ้างอิงและเชื่อถือได้จนทำให้เกิดการเชื่อมั่นนำไปสู่การให้ความร่วมมือดังนั้นจึงอยากฝากรัฐบาลให้ความสำคัญในเรื่องนี้และเร่งดำเนินการวางระดับน้ำอ้างอิงในจุดสำคัญเพื่อให้ชาวบ้านใช้เป็นข้อมูลในการตัดสินใจได้ ส่วนสถานการณ์น้ำในปีนี้รองคณบดีคณะวิศวกรรมศาสตร์มองว่าถึงอย่างไรก็คงต้องท่วมโดยเฉพาะในพื้นที่ลุ่มต่ำหรืออยู่ติดริมแม่น้ำที่มักจะประสบปัญหาน้ำท่วมอยู่เป็นประจำทุกปีแต่ในแง่ของพื้นที่หรือจุดสำคัญคงจะไม่เกิดความรุนแรงเหมือนกับปีที่แล้วเพราะรัฐบาลก็มีบทเรียนอีกทั้งยังได้มีแผนหรือการลงทุนเพื่อรับมือเตรียมไว้มากมาย อัศนัยปัญญามัง Voice TV รายงาน
จุดดึงนะครับ